ให้อ่าได้เจอกัน ถ้าเผื่อไม่ดันไปทางอื่น มันก็จะเจอแต่คนเก่าๆ มันก็อ่า จะไม่เยอะเนาะจะไม่ได้เพื่อนเยอะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ลังสีนะคะ ขอบคุณค่ะยายเรืองก็ว่าน่าจะทำอย่างเดียวก็โอเคอยู่นะ แต่ทีนี้มันยังไม่ผ่านสักอย่างมีแต่โบนัส แต่โบนัสก็ นานมากแล้วนะคะ ก็มาให้กำลังใจนางตลอดนางก็ทำมาตั้งพร้อมๆกัน แต่นางก็ยังไม่ผ่าน คนที่ผ่านก็เก่งมากๆนะคะ เก่งมากๆอ่าคุณจันฉายก็ แต่ถ้าช่วงก่อนหน้านั้นไปน่ะ ก็เหมือนเหมือนเดิมที่เวลาผ่านแล้วก็ตั้งค่าได้เลย แต่เดี๋ยวนี้รอกันหมดนะคะ รอกันหมดแต่ แต่เวลาเราลงคลิปไปน่ะเขาคุณโคเขาก็มาแปะให้ตลอดแหละเหมือนคออร่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณพี่สมรักขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจเนาะ นางว่าเมื่อก่อนก็ทำงาน พอเลี้ยงหลานก็มาขายของก็หลานเดี๋ยวนี้เขาสิบ คุณสิริพงษ์ผ่านหรือยัง ผ่านหรือยัง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ของคุณสิริ สามพันขึ้นอยู่ก็โอ้ยก็ดีใจแหละเราไม่ได้อ่าแตกแสนแตกล้านเหมือนคนอื่นหรอกแต่อ่าเราทำงานแล้วก็อ่าภูมิใจในระดับหนึ่งเนาะแม่เนาะภูมิใจว่า ก็อุ้มต้นไหน อ่าไม่ข้ามถนนก็จูง เห็นรถด้วยเมื่อก่อน แต่ว่ามันก็โอเคมันก็มีความสุขนะคะ คงสงสัยไปทุ่งนาอีกแน่เลยนะคะ อะไรนะถึงจะเห็นจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่หนูพิษที่เข้ามาให้กำลังใจวันนี้ยังไม่ได้เข้าไปหาเพื่อนคนไหนเลยค่ะ นี้เราก็ถามว่าอยากผ่านไหมเราก็อยากผ่านเนาะเพราะว่าเราก็ทำครบแล้ว สวัสดีค่ะเป็นว่าคุณจันฉายนะคะอ่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้ โบนัสไปโบนัสถ้ามีเขามีให้ตลอดก็โอเคค่ะแม่ ดีด้วยเนาะ นางว่าดีนะแล้วก็มีเลียวใช่ไหมมีเลียวโอ้โหเต็มที่ไปเลย อ๋อจ้าจ้าขอบคุณนะคะ อ่า ใช่แต่ ที่แรกนางก็ไปลบตั้งสองสามคลิปทีนี้นางกลัวว่าจะเป็นอะไรเนื้อหาอะไรน้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะบางวันก็จะยะว่างเยอะก็จะได้ดูเพื่อนเยอะหน่อยแต่วันนี้ยังไม่ว่างเลยเพิ่งจะเนี่ย อ่ะตั้งแต่ เนาะ สวัสดีค่ะคุณภูไทยนะคะภูไทยระเบือ ระเบือ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะขึ้นนะช่วงสายไม่เป็นเวลา อ่าเป็นกำลังใจให้นะคะนางก็ยังไม่ผ่านนะคะนางก็รอตรวจสอบเหมือนกัน ก็ทำอะไรที่เขาให้มาก็ทำไปก็โอเคกับการทำงานระดับหนึ่งนะคะนะคะ <laughs> รอเหมือนกันไม่เป็นไรเป็นเพื่อนกันเนาะ ได้เยอะอ่ายอดวิวมันจะได้เยอะอ่ะกลุ่มที่เป็นบ้านเราอ่ะบ้านๆน่ะที่อันไหนกลุ่มที่เขาอ่ะแถวแถวบ้านเรานะ อ่าแชร์ แต่นางก็ลงอยู่ทีนี้พอนางไปดูเอ้า โผล่ไปหมดเลยนางก็เลยว่าเราทำอะไรทำไมเขาเขาตัดไปคลิปเรียวหมดเลย นางก็เลยอยากจะถามว่าพวกแม่ๆทั้งหลายนะช่วงอ่ะ ช่วงที่แบบว่า ให้กำลังใจกันน่ะก็จะพยายามแบบ แต่เดี๋ยวนี้ก็เพื่อนที่อ่ะเขายังไม่ผ่านก็มีอยู่ก็บางที ที่จะขึ้นเนี่ยขึ้นได้แล้วห้านาทีสิบนาทีแต่จะมีเพื่อนอีกคนนึงเขาขึ้นนานแล้วแล้วก็เข้าไปคนที่เขาจะจบก่อนใช่ไหมเพราะว่าเวลาเราเปิดน่ะ เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยค่ะไม่ ได้ว่าอ้ามีคนมีเพื่อนนะดูเหมือนกันเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะความภูมิใจที่เราทำงานเราก็เต็มที่กับงานทุกอย่าง หยุดไปแล้วแต่ยังครึ้มอยู่วันนี้ไม่น่าจะ สิบเอ็ดโมงวันก่อนสิบเอ็ดโมงตกอย่างหนักเลยถึงบ่ายโมงนะคะ วันนี้ยังไม่เด้อคุณพี่สมรักแล้วก็คุณล่มไฟนะคะหลายคนที่ผ่านเข้ามา นางอยากกินนะนางไม่ได้กินนานมากแล้วตั้งแต่ มาอยู่ ขอบคุณหลายๆก็ อาจจะไม่แวะเวียนอ่าเป็นบางเวลานะคะแต่ถ้าเห็นก็เจอก็เข้าอ่าให้กำลังใจกันตลอดเนาะถ้าว่างก็อยากจะ มาฝนแต่ก็มาน้อยแต่มาช่วงช่วงเดือนนี้สิงสิงหากรกฎาเนี่ยก็จะตกเยอะนิดนึงนะคะเป็นธรรมดาเนาะหน้าฝนก็ นางก็ว่าก็จะไปหาทางเข้าเหมือนก่อนน่ะพอเราอ่าเราไปหาทางเข้าอื่นน่ะไม่เห็นเลยปัดหนีพอปัดหนีปุ๊บ หา เลยนะคะเราเลื่อนหาไม่เจอพออยู่ดีๆอ่า ใกล้จะหมดเวลาเหลือประมาณเหลือสิบนาทีนี่โผล่พรวดขึ้นมาหน้าหน้าแรกเลยเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะคุณแม่ ช่วงบ่ายนะคะวันนี้ก็มาคุยกับเพื่อนๆนะคะวันนี้ก็ เราตรวจสอบนะคะเราตรวจสอบยืนยันตัวตนอยู่ที่อ่าหนองจอกกรุงเทพมหานครนะคะวันนี้ถ้าใครผ่านมาก็แวะให้กำลัง สวัสดีค่ะสวัสดีคุณจินตนานะคะใจสว่างขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจวันนี้คงจะเจอเพื่อนได้เยอะอยู่หน้าฟีดนะคะ แต่ก็คุณแม่ไวๆเด้อที่มาให้กำลังใจอย่าไปอย่าไปคุณวิมลอ่าเวลารอตรวจสอบคุณวิมลกี่กี่เดือนคะอย่าเรื่องเดือนกว่าแล้วเนี่ยจะ กี่หรือยัง อ่าวันนั้นนางเข้าไปนางก็ฟังอยู่บางทีก็อ่า บางทีก็ฝนตกฝนอะไรก็ไม่ค่อยได้ยินบางทีก็ดูเฉยๆ อะไร อ่าผ่านอันไหนก็เอาอันนั้นถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรยอมรับได้ <laughs> ถ้าไม่ผ่านนะยายเรืองก็วางมือนะคะคุณสิริพงษ์ไม่เป็นไรวางมือ เลยนะคะเราเลื่อนหาไม่เจอพออยู่ดีๆอ่าใกล้จะหมดเวลาเหลือประมาณเหลือสิบนาทีนี่โผล่พรวดขึ้นมาหน้าหน้าแรกเลยเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะคุณแม่ ก็เลยว่าอ่ะแล้วป้าจะไปอยู่ไหนป้าก็จะกลับบ้านก็บอกไม่กลับถ้าไม่กลับไปอยู่อ่าที่อ่า ที่ของหนูที่หลังอ่าข้างหลังหนองจอกก็ได้เขาว่าเขาที่เยอะเนาะ ทายเอากันเด้อคุณสุนีเป็นกะคนนา อ่า คนนา นิคมคำสอยเนาะห้าผัดอำเภอเมืองคุณร่วมกับอำเภอเมืองเป็นหมู่กัน ดึกอ่ะยังเข้าไปให้กำลังใจเดี๋ยวนี้พอเข้าเข้าไปห้องไปนอนนะคะ ไปดูอ่ะดูเพื่อนดูไม่ได้เลยนะคะดูดูไปปุ๊บหลับ อาตื่นขึ้นมามาดูใหม่ ค่ะยายเรืองก็เลยไม่รู้ว่าไปตั้งค่าอะไรยายเรืองก็เฉยอยู่ค่ะเนี่ยเขาเขาจะบอกว่าเขาแตะเข้าไปโหมดมืออาชีพแล้วก็ไปตั้งค่าเขาบอกเนี่ย ไปตั้งค่าแล้วก็ไปร้องขอแสดงว่ายายเรืองตั้ง เทือกับช่วงสงกรานต์นะโอ้ยอยู่ประหาเป็นเดือนแต่บ่ไปใส คือกันสู่ๆจ้า อ่าคือกันเนาะก็สู้ไป ไปดีกว่าเนาะยืนยันตัวตนเนาะก็เป็นกำลังใจให้เนาะก็ยังเหมือนกันอ่าถึง อ่าตอนนี้มาตรฐานมันเยอะกว่าเก่าค่ะคุณเพื่อนสมมุติว่าเมื่อก่อนเราแค่ห้าร้อยห้าร้อยพันหนึ่งใช่ไหมอ่าห้าร้อยยอดวิวหรือว่าพันหนึ่ง ขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆคุณแม่ อ่าไว้ไว้คุณแม่มริมอนแล้วก็อีกคนคนที่ผ่านไปแล้วคนที่ผ่านรอตรวจสอบผ่านกะ เดี๋ยวนี้ผู้ใดขึ้นเวทีกะพอเห็นเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณคุณวิมลขอบคุณคุณรวมนะคะ น้อยน้อยอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะสวัสดีคุณสิริพงศ์นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะวันนี้ไม่ได้ขึ้นช่วงเช้าค่ะอ่าไม่ ก็จะ เวลาลงอะไรก็จะเห็นนิดนึงแต่ถ้าห่างหายกันไปนานอย่างเงี้ย ก็จะไม่ค่อยเจอนะคะไม่ค่อยเจอที่ว่าทำไมอ้าวเพื่อนไม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่ว่าหาบ่หลายสัมเพลินบางทีเวลาเห็นงานมันก็หลายกว่า สวัสดีค่ะสวัสดีคุณวิมลนะคะขอบคุณหลายๆค่ะคิดถึงเพื่อนทุกคนจ้าเพื่อนว่า คุณสิริพงษ์ผ่านหรือยัง ผ่านหรือยัง ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ของคุณสิริ ตรงเวทีแล้วค่ะฝนก็จะมานะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณที่อ่ามาส่งพลังบวกก็ดีใจด้วยถ้าผ่านก็ขอให้โกยเงินพี่มาร์คให้ได้เยอะๆนะคะ นี้อ่าแต่ก็ไม่ได้ดูใครนะคะไป ไปอ่าตลาดเมื่อวานฝนก็ตกตกตั้งแต่ แถวอ่า นิมิตใหม่ เพื่อนๆคนไหนผ่านมาก็แวะให้กำลังใจด้วยนะคะเป็นพลบวกให้กับคนทำงานนะคะเพื่อนๆชาว เนาะ กินน้ำ กินน้ำ ขายนะคะสิริมานะคะที่มาส่งกำลังใจให้เนาะก็ขอให้ปังๆกันทุกคนนะคะอ่าเมื่อก่อนอ่าเราก็อ่า นี้บางทีอ่าดูดูไปได้สี่ห้าคน อ่าลูกค้าก็เข้าก็รู้ อ่าเดี๋ยวมาตอบอ่าตอบใหม่ ไหมไม่เห็นนะไม่งั้นน่ะเมื่อก่อนยายเรืองน่ะ จากคุณน่ะอะไรเนี่ยที่เข้ามาให้กำลังใจยายเรืองตลอดปกติน่ะถ้าเขาขึ้นเวทีนะมันจะปิ้งขึ้นมา อ่ายายกับโพสเข้ากลุ่มอยู่จ้าใช่ใช่ โพสเข้ากลุ่มอ่าบ้านเราน่ะยายกลุ่มบ้านโคกกลุ่มอะไรที่อ่าคำใจอีอะไรของเรา วิ่งอะไรหรอกมันก็ธรรมดาของเราเนาะเราก็ไม่ว่างที่จะอ่าบางทีก็คอมเมนต์เพื่อนก็อาจบางวันก็อาจจะไม่เยอะ บางวันก็ดูได้ เรื่องกว่านะคะเรื่องกว่ายายเรืองอ่าอ่าพันหกหมื่นนาทีมาแล้วแต่ว่ายังรอตรวจสอบนะคะเป็นเพราะเหตุอันใดคุณ เอ ไอ ทำไมไม่ให้ข้าพเจ้าผ่านนะคะเพราะว่าอ่าข้าพเจ้าก็ ขอบคุณหลายๆแป๊บหนึ่ง หิวข้าวแล้วอ่ะ หิวข้าวเลยเด้อ ค่ะ อ่าไม่รู้ชื่ออะไรสวัสดีทักทายยามบ่ายครับผมชื่ออะไรไม่รู้ อ่าเขียน อ่า ที่ อะไรน้อยๆน่ะที่เขาว่าน่ะอ่า นางก็เลยไปลบสี่คลิปทีนี้อ่าลบมัน เขาเล่นโซเชียลอะไรเขาก็จะเก่งเนาะเขาจะขึ้นมาบอกตลอดเลยว่าให้ให้เข้าไปโหมดมืออาชีพแล้วไปตั้งค่า ที่เรื่องก็ไม่เข้าใจว่าตั้งค่าอะไร อ่าเขาจะ นะเมื่อก่อนปิดแล้วปิดเลยไม่ไม่เปิดเลยสามโมงนางก็ไปตลาดเวิ้งเวิ้งไปหาเที่ยวแต่เดี๋ยวนี้ก็อ่าอ่ารอนิดนึงค่ะเพราะว่า ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะขอบคุณหลายๆอ่าเป็นพลังบวกนะคะเพื่อนๆคนไหนผ่านมาก็แวะให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะการทำงานค่ะแม่ก็จะมีอ่าเยอะมากน้อยมากแต่อ่าเราเคยอยู่แบบนี้แล้วก็ทำไปเนาะถามว่ามันอ่าทำงานมันก็สนุกอะไรมันก็สนุก มันอยากจะนอนนอนต่อสักอ่าห้านาทีสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนั้น อ่าแต่ก็ทำทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนะคะอ่าผ่านหรือยังคะคุณพี่หนูเพียนคุณพี่หนูเพียนนะผ่านหกหมื่นนาที ขายแล้วเนาะก็เลยมาขึ้นเอาเอาตามที่เราพอได้นั่งคุยกับเพื่อนๆเนาะ เป็นเราคนเดียวเนาะก็เพื่อนก็ยังอ่าเหมือนเหมือนกันก็เลยอ่าไม่เป็นไรหรอกเราก็ทำงานไปลงคลิปไปตามอ่าภาษาถ้าผ่านก็คือผ่านไม่ผ่านก็อ่าไม่เป็นไรเพราะว่าคือว่าถ้าไม่ผ่าน เห็นว่าคุณน้องใส่ชุดคลุมเนาะก็เห็นนะว่าแต่งตัวเหมือนอ่าไม่ใช่ชุดคลุมมาสวยแต่ว่าว่าเหมือน อ่า แต่ว่านวลไม่เยอะ เนื้อไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าอร่อยอยู่ นางก็กินตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เมื่อคืนก็กินทุเรียนเยอะไปหน่อยค่ะพี่พี่ นาทีก็จะขึ้นยากนิดนึงแล้วก็ผ่านก็ยากแต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ทำไปเผื่ออ่าผ่านก็โอเคไม่ผ่านก็นอกคุณแม่ไหวๆเราก็ยอมรับแหละอ่าถ้าเขา แต่ทีนี้พอไปเดินตลาดไปอะไรก็ ลงตลาดก็วางไว้ที่รถค่ะเมื่อวานนี่เมื่อวานเนี่ย ตอนแรกเห็นอยู่พอไปไปมาไม่ สวัสดีค่ะคุณสวัสดีคุณเข็มพรค่ะเป็นยังไงบ้างอ่าไม่ได้เจอกันนานมากแล้ว งานอ่าเราทำงานกับ Facebook เราเขาก็ได้อ่าโน่นได้นี่อ่าเราก็เสียแต่ค่าเน็ตเนาะเราก็เสียนะไม่ใช่ไม่เสียเนาะแต่เราก็ใช้เน็ตอยู่แล้ว ของนางนี่แหละต้น อ่ากระท้อนก็ต้นใหญ่ อ่าต้นโคก็ต้นใหญ่ต้นมะขามหวานต้นอะไรมะม่วง แต่บางวันเนี่ยเห็นอยู่ story นะเราไปค้นหา story ก็หาไม่เห็นแล้วก็ค้นหาก็ไม่เจอนะคะเป็นแบบนั้นค่ะ <laughs> ก็ยังว่า <laughs> ว่าอะไรเนาะขอไป เดินอ่ะสู้ไปเรื่อยๆนะคะสู้ไปเรื่อยๆอันนี้ก็ถามว่ายากไหม ถามว่ายากก็ยากถามว่าง่ายไหมง่ายก็ง่ายแต่ทำคลิปมาภาพนี้ แต่ว่าก็มีโบนัสก็ทำโบนัสนะคะคุณพ่อราชกิจอ่านางก็ทำโบนัสไปนะคะถ้ามีโบนัสไปเรื่อยๆ bye bye โอเค คุณสุมนิต พ่อแม่เขาก็โตแล้วใช้งานได้แล้วตอนเล็กๆโอ้โห ทั้งอุ้มทั้งอ่าสะพายอ่ะไปตลาด ตรงไหนอ่ะ นะคะคึมๆนะน่าจะทั้งวันเดี๋ยวตอนเย็นก็อาจคุณฝนก็อาจจะมานะคะขอบคุณมากมายนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะคุณสิริพงษ์เป็นเหมือนกันไหมคะ เล่นลูกเขาก็เล่นอยู่แต่ทีนี้พอพอมาตอนนี้แหละมาเล่นช่วงแม่กลับบ้านนี่แหละ ถามว่า ไม่อยากดูอะไรเมื่อก่อนอ่ะไม่อยากอื่นนะคาดหวังว่าเราจะพอเราผ่านแล้วเราก็จะได้แบบอ่าไม่ต้องมาว่าเอ้ยทำไมอ่าเป็นอะไรทำไมไม่ผ่านอะไรแบบนี้เนาะอ่าก็อ่ามันก็มี อันเดียวแล้วอ่ะไม่เป็นไรหรอกก็ทำเดียวไปอ่า stream ก็เอาไว้ก่อนไม่เป็นไรเนาะ ได้นะก็ทำอ่า มันจะมีคลิปยาวที่เป็นอ่า วิดีโออ่ะมันจะมีเข้าไปอยู่ในช่องของโบนัสว่ามันขึ้นอ่าเท่าไหร่กี่เซนกี่เซนแต่มันไม่เยอะหรอกแต่มันจะเป็นของโบนัสนะคะอ่าน่ะคลิปยาวนะนางไม่ได้ทำคลิปเรียวไม่ได้ตัดด้วยขอบคุณนะคะนางไม่ได้ตัดนะว่าอ่าไปทำคลิปเรียวอีกต่อนางไม่ได้ตัดอยู่ดีๆทาง เฟซบุ๊ก ก็ เย็นเนาะแล้วก็ตอนเช้าก็ยังไม่ได้กินแล้วเนี่ยเพิ่งจะมากินบ่ายสามโมงเนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจ วันนี้นางก็จะได้ นะคะยายเรืองก็ห่อห่อดีๆ แล้วก็ใส่ ใส่ตู้เย็นไว้อย่างแตงกวาน่ะ ใช้ได้เป็นเดือนยายเรืองก็อ่าเอาไปใส่ในเกส ทำงานกับอ่า คุณ เฟซบุ๊ก เราก็ไม่อ่า ไม่ได้อะไรมากมายเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนเขาทำยังไงเนาะไม่รู้ว่าเขาให้ยังไง ช่วงที่แบบว่าให้กำลังใจกันน่ะก็จะพยายามแบบ แต่เดี๋ยวนี้ก็เพื่อนที่อ่ะเขายังไม่ผ่านก็มีอยู่ก็บางที บางคนก็ผ่านนานมากแล้วแต่ก็ยังไม่เบิกตังค์ได้เลย <laughs> ตั้งแต่รุ่นรุ่นยายเรืองอ่ะที่ยังไม่ผ่านก็ผ่านตั้งเป็นอู้เป็นปีก็ยังยังไม่ได้เลยเขาว่าอย่างนี้ มนเนาะที่วัดเนาะก็ดีดีนะคะดีมากๆเลยแต่ยายเรืองน่ะ อ่าไม่ว่างเลยนะคะไม่ว่างเพราะว่าถ้าไม่มีใครทำแทนนะคะจะไปไหนทีก็ต้อง กดอะไรทุกอย่างที่เป็นของสดอ่ะนางจะมาแพ็คแพ็คทุกอย่างเที่ยงคืนนางนางยังไม่ได้นอนนะเที่ยงคืนเดี๋ยวตีห้า ตีห้าก็จะตื่นแล้วหกโมงถ้า เพื่อนๆคน หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจก็อ่าดีใจค่ะเพื่อนๆแม่ๆทั้งหลายที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะนางก็ช่วงนี้ลูกค้าก็หมดแล้วแหละก็จะมีอยู่แต่น้อยนะคะก็จะ ยอดเซ็นก็ไหลแหละแต่ทีนี้พอ พอเดือนต่อไปต่อไปอ่ะทีนี้ยอดยอดวิวจะต้องสูงขึ้น อ่ายอดวิวนี่ประมาณสี่พันห้าพัน ก็ตรวจสอบแต่ว่าเพิ่นก็ให้โบนัสมากก็เลยเฮ็ดโบนัสไปโบนัสก็บ่ไหลดอกบางเทื่อก็ อ่าบางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นมีเวลาตอบคอมเมนต์เนาะ เขาบอกว่าให้ให้ ให้ติดกระดิ่งไว้ติดนะคะติดเมื่อก่อนน่ะยี่เรื่องน่ะเพื่อนทุกคนน่ะที่ขึ้นเวทีน่ะเขาจะอยู่ที่กระดิ่งหมดเลยจะเห็น จะเอากฎเกณฑ์อ่าเราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรที่ไม่ผ่านเนาะก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันเดี๋ยวค่อยไปดูกันเนาะ คนทำงานนะคะคนทำงานมืดมาอีกแล้วค่ะมืดมาอีกแล้วที่แรกหนูอาแดดจ้าเลยนะคะวันนี้แดดจ้าตั้งแต่เช้าเลยแต่พออ่าเนี่ยช่วงบ่ายบ่าย เอา อ่าหยุดไปเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่สายทองนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจวันนี้นางก็ขึ้นไม่เป็นเวลานะคะก็ว่างตอนไหนก็ขึ้นช่วงเช้าก็ตื่นสายนะคะ แต่ก็คิดถึงเหมือนเดิมถ้าสมมุติว่าอ่าอ่าแวะอ่า เดินทางก็ แวะเยี่ยมอะไรอย่างนี้บ้านเพื่อนก็เจอก็แวะนะคะไม่มีการ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณคุณสิริพงศ์นะคะที่มาให้กำลังใจเนาะขอบคุณหลายๆเป็นพลังบวกนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะช่วงบ่ายนะคะวันนี้ยายเรืองภูมิลานะคะมายืนยัน ไหนขึ้นก็จะเห็นเป็นอ่าเป็นเป็นคนโน้นคนนี้เป็นลำดับอยู่เนาะแต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลยค่ะไม่เห็นเลยนะคะ ก็จะไม่เห็นใครเลยนะคะเข้าไปก็จะมีแต่การอ่าโฆษณาค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณสิริพงศ์นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกอ่ากำลังใจที่ผ่านเข้ามาเนาะ วันนี้ก็เพื่อนๆคงจะอ่า อาจจะไม่อยู่นะคะ ไม่ว่างนะคะ ยังไม่มีใครเข้ามา เขาบอกว่าให้ให้ให้ติดกระดิ่งไว้ติดนะคะ ติดเมื่อก่อนน่ะยี่เรื่องน่ะ เพื่อนทุกคนน่ะ ที่ขึ้นเวทีน่ะเขาจะอยู่ที่กระดิ่งหมดเลย จะเห็น อ่า เป็นเหมือนกันไหม อ่า ของยี่เรืองอ่ะ เวลาลงคลิปยาวเขาก็ไปไว้ที่คลิปเรียวหมดเลย ทีนี้ยายเรืองก็เลยไปลบตั้งหลายคลิปสามสี่คลิป ทีนี้พอมาดูเอ้าเอาเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าไปดูกำลังใจให้นะคะ ขอให้ผ่านไวๆผ่านผ่านแล้วมารอด้วยกันนะคะยายเรืองก็จะรอคุณสุพนิษอยู่นะคะ <laughs> เดี๋ยวก็ผ่านนะคะ เดี๋ยวก็ผ่านทำไปนะคะทำไปเรื่อยๆ คนเรามันไม่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ ลูกค้าเข้าก็เลยทำกับข้าวนะคะ อ่า ขอบคุณถุงใหญ่เนาะใส่ไว้ก็ค่อยเอาออกมาใช้วันละหน่อยวันละหน่อยก็ใช้ได้เยอะทีนี้ เมื่อวานน่ะ เลื่อนหาไม่เจอคุณสุพนิษน่ะ มันเป็นแบบนั้นจริงๆไม่ได้อ่าถ้าว่างก็เปิดดูไปของตัวเองอ่ะเขาว่าแบบนั้นนะคะ ก็เปิดดูไป ก็เหมือนก็ เนาะ อ่ะก็ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณสิริมานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอให้อ่าทำอ่าโบนัสให้ไหลๆนะคะ แต่ทีนี้ยายเรืองก็รอตรวจสอบเยอะเหมือนกันนะคะ บางทีอ่าของนางนะลดเยอะอ่าช่วงสงกรานต์เนาะช่วงสงกรานต์ตอนนั้นน่ะ อู้ทำยังไงไลฟ์ก็ไม่ขึ้นอะไรก็ไม่ขึ้นรถทีนี้ก็เลย เออมาตั้งต้นใหม่เอา